โอเค เดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอก่อน
หญิงเลยไปหาชั้นมาใส่ตรงนี้
หาทั้งหน้าจอคุณครูแชร์ก่อน
ไม่ใช่พี่โอนไม่ใช่เขาจะเอาตู้
เห็นหน้าจอชัดเจนไหมคะ
แทนไปใส่หรอ
เห็นหน้าจอชัดเจนไหมลูก
เนี่ยเขาจะเอาตู้เขาเยอะแยะเนี่ยไปแทนหนูเดี๋ยวหนูเอาออก
หนูตอบครูหน่อยเห็นหน้าจอชัดเจนไหม
ทำไมเขาไม่วางสองรางนี่วะ
ตรงนี้เขาจะไว้ซื้อคนนะ
เห็นชัดค่ะ
โอเคเนาะเห็นหน้า
ใช่
เขาจะให้โล่งแล้วเอาโต๊ะประชุมมาใส่
จอครูชัดเจนอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยละกันนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้เขาบอกไม่สวย
อ่ะเรียนตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ
มันห้องนอนมันห้องทำงานไม่ใช่ห้องส่วนตัว
รากที่ 2 นะคะอ่ะมาพูดถึงรากที่2ก่อนนะคะ 1.3 นี้รากที่2เราจะมาพูดถึงบทนิยามอยู่ 2 บทนิยามนะคะ
มันก็วางกำแพงทั้งสองข้าง
เอาบทนิยามแรกก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้ A เป็นจำนวนจริงบวกใดๆแสดงว่าเป็นจำนวนจริงบวกใดๆนะคะจำนวนจริงเนี่ยรวมทั้งตรรกยะและอตรรกยะนะคะ
ไม่พอหรอก
หรือ
นี่ไม่ใช่แล้วพอเราเอาของเราไปคนแล้วเขาจะบ่นนะ
0 มาต่อนะรากที่ 2ของ A คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้
ไม่คือ เอาของเรามาคน
A พูดแล้วมันมองไม่เห็นภาพ มันต้องยกตัวอย่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนพิจารณาตัวอย่างดังต่อไปนี้ เห็นไหมคะจำนวนจริง ใดๆ 6 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 36 และอะไรคะ
หญิงรายการตังที่เราจ่ายไปเนาะ
และลบ 6 ที่เป็นลบ
ไม่มีอะไรตกหล่นเนาะ
ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ
รายการ
36 ลองสังเกตไหมคะว่าทั้งสองตัวนี้มันทำไมกัน
พี่ทำบัญชีไง
มันทำไมกัน
พี่จะสมทบยอดเดี๋ยวพี่จะลืม
มันเท่ากัน พอมันเท่ากันเนี่ย เราลองมาดูว่าต้นของมันก็คือใคร
เคยเช็คได้ใช่ไหมจ่ายตามนั้นใช่ไหม
จำนวนที่เป็นบวกและจำนวนที่เป็นลบนั่นเองนะคะ
เราจ่ายตามที่พี่เอาไปให้ใช่ไหม
ดังนั้นค่ะ รากที่ 2ของ 36 จะมีอยู่
อันนี้ด้วยใช่ไหม ค่าตรงนี้ด้วยใช่ไหม
2 ค่า คือค่าที่เป็นบวกคือ
แต่อันนี้ของฉบับ
6 และค่าที่เป็นลบก็คือลบ 6 นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ไอ้เจ้าเนี่ย 6 กับลบ 6 นะคะ เป็นค่ารากที่2ที่เป็นบวกและเป็นลบของ 36 นั่นเอง โอเคนะคะ แสดงว่าคำว่าค่ารากที่2 จะมีอยู่ 2 ค่า ค่าที่เป็นบวกและค่าที่เป็นลบของจำนวนนั้นๆนั่นเองแสดงว่าตัวนี้คือหาคำตอบได้นะคะ ลองสังเกตนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่สามารถหาคำตอบได้นั่นเองมาดูอีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นทศนิยมล่ะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะมาดูตัวนี้นะ 0.5 ทั้งหมดยกกำลังสอง และอะไรคะ ลบ 0.5 ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ทั้งสองตัวนี้เป็นบวก โอเคนะ คุณครูเขียนให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้เป็นลบ เห็นไหมคะ มันยกกำลังสองมีค่าอะไรที่เหมือนกัน มีค่า 0.25 ที่เหมือนกัน แสดงว่าค่าที่เป็น 0.5 บวกกับลบ 0.5 ที่เป็นลบเนี่ย เป็นค่ารากที่2ของ 0.5 ใช่ไหมคะ มันจะมีใครบ้างคะ จะมี 0.5 และใครคะ และลบ 0.5 ที่เป็นคำตอบของค่ารากที่ 2 0.25 นั่นเอง ทันนะทีนี้ลองดูจากตัวอย่างข้างบนตัวนี้นะคะ เขาให้ความหมายว่า 6 และลบ 6 เราก็จะได้เป็นใครคะ ได้เป็น 0.5 กับอะไรคะอ๋อตัวนี้ไม่เขียนวงเล็บก็ได้ 0.5 และอะไรคะ ลบ 0.5 โอเคนะ เพราะมันเป็นค่าบวกของ 0.25 และ 0 เป็นค่าลบของ 0.25 อีกเช่นเดียวกัน โอเคนะคะมาสรุปในนิยามแรกก่อน สรุปในนิยามแรก นิยามแรกของเราคืออะไรคะ รากที่ 2 จะมีคำตอบอยู่กี่ค่า คำหนึ่งเงียบหายไปเลย รากที่ 2 จะมีคำตอบอยู่ 2 ค่า ก็คือค่ารากที่เป็นบวก และค่ารากที่เป็นลบนั่นเอง ทันไหมเอานิยามแรกก่อน มีใครสงสัยไหมคะในนิยามแรก
อาทิตย์นี้เขาไม่สอนอะไร
มีใครสงสัยไหม
ดึงให้มันให้เข้าห้องแล้วก็สอบก่อนเลย
ถ้าไม่มีผ่านนะ ผ่านไป นิยามที่2นะคะ มา วันนี้เรียนแค่2นิยาม โอเคนะ มาดูตัวนี้ค่ะ นิยามที่2อ้างอิงจากเมื่อสักครู่นะคะ คุณครูจะพูดให้โดยเป็นประโยคนะคะ ถ้า a เป็นจำนวนจริงบวก รากที่2ของ a มี2รากนั่นเองนะคะ เรียนเมื่อสักครู่ ก็คือรากที่เป็นบวกของ a จะแทนด้วยสัญลักษณ์นี่ค่ะ square root ของ a และค่ารากที่เป็นลบของ a จะแทนด้วยสัญลักษณ์ลบ square root a นั่นเองลองดูนะคะ ถ้าเป็นบวก ค่ารากจะเป็นบวก ถ้าเป็นลบจะมีลบอยู่หน้า square root ของจำนวนนั้นๆ โอเคนะ มาดูตัวนี้ก่อนนะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้ามันยกกำลังสองของ square root บวกกับ square root ที่เป็นลบ จำได้นะ ลบคูณลบก็มีค่าเป็นบวกนั่นเอง แสดงว่าเป็นคำตอบเหมือนเดิมนะคะ คำตอบเดิมของมันก็คือ a นั่นเอง ทันนะ มาดูนะคะ ตัวแรกตัวนี้เขาบอกว่าสามารถเขียนแทนรากที่2 3ของ 36 ด้วย square root 36 และลบ square root 36 โอเคนะ ตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้ก็จะเป็นลบของรากที่ 2 นั่นเองนะคะจะได้ในลักษณะนี้ค่ะ square root 36 เกิดจากใคร เกิดจาก6คูณ6ที่อยู่ใน square root พอมี 2 ตัว ก็จับคู่กันออกมา 1 ตัว โอเคนะ จับคู่ จับคู่นะคะ โอเคนะ ตัวนี้เป็นลบ ลบ square root 36 เท่ากับลบ square root 6คูณ6โอเคไหมคะ ลบอยู่ข้างนอก ก็เขียนลบไว้ข้างนอกนะคะ 36 แยกตัวประกอบเป็น6คูณ6โอเคนะคะ เหมือนกันอยู่ 2 ตัว ก็จับออกมาเพียงตัวเดียว อันนี้เหมือนกัน 2 ตัวจับออกมาเพียงตัวเดียว แต่อย่าลืมว่ามันมีใครด้วย มีลบด้วย ก็ใส่ลบของจำนวนนั้น ทันไหมคะ ทับหนึ่งทันนะ ทีนี้มาดูตัวอย่าง คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนช่วยกันหา มีอยู่ 4 ข้อค่ะ จงหาค่ารากที่ 2 ของจำนวนต่อไปนี้ ข้อที่ 1ซูมไปใกล้ๆ ข้อที่ 1 ซูมไปใกล้ๆ 225 225 ทำได้เป็น 2 ลักษณะก็คือ รากที่ 2 ก็คือ square root ที่เป็นบวก 225 โอเคไหมคะคุณครูจะเขียนยังไงดี เพื่อให้เธอเข้าใจ จะไม่มีใครพูดอะไรเลยเขียนว่าอะไร จะได้ square root 225 ที่เป็นบวกและ square root ลบ square root 225 ที่เป็นลบ คุณครูน่าจะเขียนใกล้ไปนะ เดี๋ยวมองไม่ชัด ลบ 225 โอเค เรามาช่วยกันหาตัวประกอบ ใครคูณกันแล้วเป็น 225 ลองดูสิ แยกตัวประกอบ ใครคุ้นเคยกับการแยกตัวประกอบเป็นรากแบบนี้ ชี้ออกมา เป็นฝอยๆ แตกแขนงออกมา 5 หาร 22 ได้เป็น 4 5 ทันไหม ถูกไหม คุณครูแยกตัวประกอบถูกไหมคะ 45 เกิดจากใคร
อ๋อเป็น
เกิดจาก
ยังไม่รู้ว่าน้อง
9 5 45 ทันนะ แยกตัวประกอบของใครคะ 9 เกิดจากใครคะ 3 3 เป็น 9 ดังนั้นตัวประกอบของเรามีใครบ้างคะ
พี่ต่อยัง
มี 5 2 ตัว มี 3 2 ตัว ดูนะคะ square root เกิดจากใครคะ 3 2 ตัวและ 5 2 ตัว แสดงว่าข้างล่างต้องมีใครด้วยคะ ลบ square root 3 3 5 เหมือนกันนะคะ 3 คูณ 3 คูณ 5 คูณ 5 ทันไหมเอ่ย ถ้าคุณครูสอนเร็วไปเธอสามารถท้วงได้นะ อ่ะมาดูต่อทำไงคะทีนี้เราจะได้ใครคะได้คู่ของ3จับ3 1ตัวได้คู่ของ5จับ5 1ตัว เห็นไหมคะจะได้ใครได้3ที่คูณกันกับ5ทันไหม3คูณ5เลยมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ
อะไรบังหน้าจอก็ไม่รู้อะค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ โอเค โอเคนะ ตัวนี้เป็น3นะคะโอเคตัวนี้เป็นคู่3ตัวนี้เป็นคู่5นะคะเราก็จะได้คู่3มา1ตัวและ คู่ของ5มา1ตัวนะคะเขียนให้อยู่ในรูปของการไล่การคูณนะคะคู่ไหนที่จับออกมาก็จะเป็นในลักษณะนี้ก็คูณ3 5เป็น15นั่นเอง ไปต่อนะคะในข้อเดียวกันแต่ค่ารากเป็นอะไรเป็นลบนะคะแสดงว่าหนูจะต้องเขียนลบแล้วมีวงเล็บไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ3ได้กี่คู่1คู่กับ5อีกกี่คู่1คู่เป็นแบบนี้3คูณ5ก็ได้เป็นอะไรคะลบ15นั่นเอง ทันไหม ข้อนี้ทันนะ ทันนะคะ ไปต่อนะ เขียนแค่นี้ก็ได้นะเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนหาคำตอบเขียนแค่นี้ก็ได้มาที่ข้อ2 361 361นะคะจะได้อะไรจะได้361ที่ square root เป็นบวกนะคะกับลบ square root 361ที่มีค่าเป็นลบนั่นเองมาช่วยกันหาแล้วใครจะต้องแยกตัวประกอบกับ361ได้ ใครหาร361ได้ลงตัว3หารไม่ลงตัว4หารไม่ลงตัว5ก็หารไม่ลงตัว6 6 3 6เหลือเศษ1ไม่ใช่7 7 49ไม่ใช่7 5 3 5เหลือเศษ1ดึงออกมาอีกก็ไม่ใช่เธอว่าใครคูณกันแล้วเป็น361ใครคูณกันแล้วเป็น361ครับ บอกให้เลยกันละกัน19กับ19นะคะ19คูณ19เป็น361นะคะดังนั้นทำไงคะ เราก็จะเอาตัวประกอบของ361ก็คือ19 2ตัวนะคะเขียนในค่ารากมันคือ19คูณ19ค่ะ มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่คะ ตอบเท่าไหร่ลูก ตอบอะไรคะ 19 เด้อ อ่ะ มาตัวนี้ค่ะ กลายเป็นลบ square root อะไรคะ 19 คูณ 19 มีค่าเท่ากันกับลบ 19 นั่นเอง เร็วไปไหม ไม่น่าจะเร็วไปนะ อ่ะ มาดูข้อที่ 3 ค่ะ มีจำนวนเต็มแล้ว ลองมีเป็นทศนิยมบ้าง อ่ะ คุณครูลืมเขียนโจทย์ข้อ 4 อ่ะ ทศนิยม จะได้ square root อะไรคะ 0.0036 กับอะไรคะ ลบ 0.0036 อ่ะ เขียนไว้ก่อน ทีนี้ นึกถึงตามหลักของความเป็นจริง เลขที่เราเคยคุ้นเคย ใครคูณกันแล้วมีค่าเป็น 36 คะ ใครคูณ
6 คูณ 6ค่ะ
โอเค 36 เกิดจาก 6 คูณ 6 ถูกต้องค่ะ แต่ตอนนี้เรามีทศนิยมทั้งหมดกี่ตำแหน่ง 4 ตำแหน่งค่ะ ใน 4 ตำแหน่ง เวลาคูณกันก็หมายความว่ามีทศนิยมคูณกัน แล้วรวมตำแหน่งเป็น 4 ตำแหน่ง แสดงว่าเราแบ่งครึ่งของ 4 ตำแหน่งออกเป็น 2 กับ 2 ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น 0.06 คูณกันกับ 0.06 นึกออกไหม นึกออกไหมคะ พอเวลาคูณทศนิยมกัน เราจะต้องเอาตำแหน่งของทศนิยมมาคูณมารวมกันเด้อ มันก็จะได้เป็นทศนิยม 4 ตำแหน่ง โอเคไหมคะ ดังนั้นตัวนี้นักเรียนก็จะได้ตัวประกอบเป็น 0.06 เป็นถ้าเป็นทศนิยมให้ใส่วงเล็บนะคะ 0.06 ด้วย เวลาลากให้ครอบทุกตัวนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบอะไรคะ 0.06 ที่เป็นบวก แล้วเราต้องมาหาคำตอบ 0.06 ที่เป็นลบ โดยเราก็ต้องเขียนลบ square root ค่ะ 0.06 ลบคูณกันกับ 0.06 แบบนี้นะคะ มีลบอยู่ข้างนอกก็ใส่ลบด้วย 0.06 โอเคนะ มีใครสงสัยในข้อที่เป็นทศนิยมไหมคะ มีใครสงสัยไหมเอ่ย ถ้าไม่มีใครสงสัย เดี๋ยวไปต่อนะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะ ไปต่อข้อที่ 4 ข้อที่ 4 คุณครูลืมเขียนโจทย์ โจทย์มันคือ 289
ไม่ได้ใจร้อนถามเผื่อแกไม่อยากมีชื่อติด
อ่ะเอาโจทย์ น้อยๆแล้วกัน
เห็นเมื่อกี้บอกชื่อ ถ้าแกไม่อยากมีชื่อติดแกก็ทำมาละ
49 ส่วนด้วย 121อ่ะ คุณครูคิดว่าเธอน่าจะพอนึกออกนะ ใครคูณกันแล้วเป็น 49 คะ ใครคูณกันเป็น 49
7 7
ถูกต้อง
ค่ะ
ใครคูณกันเป็น 121
11 11
โอเค อ่ะ 7 7 อันนี้คือ 11 11 โอเคค่ะ แต่เวลาเราจะเขียน square root ของเศษส่วน นักเรียนจะเขียน square root ยังไงคะ จะต้องเขียน square root ครอบทั้งเศษและส่วนด้วยค่ะ นักเรียนก็จะเขียนตัวสูงแบบนี้นะคะว่า 49 ส่วนด้วย 121 อันนี้ตัวบวก ต่อไปตัวลบค่ะ square root ลืมใส่ลบ ลบ square root 49 ส่วน 121 นะคะ เขียนในลักษณะแบบนี้ 49 เมื่อสักครู่เพื่อนบอกว่ามันคือ 7 7 ถูกต้องค่ะ 7 คูณ 7 หารด้วยกับใครคะ 11 คูณ 11 ทันนะ ต่อไปนี้คำตอบของนักเรียนตอบอะไรคะ
เอาพอเขามาก็มาเซ็นชื่อทัว
7 ส่วน
ไม่เซ็นชื่อก็ต้องลงเป็นลาไม่เหมือนกันเลย
11 ทันนะ
เฮียมันก็สอน
มา
แล้วทำไมไม่มาเซ็นล่ะ
อีกตัวข้างล่างค่ะ ตัวข้างล่างทำไง ตัวข้างล่างเป็นลบ ก็ใส่ลบ square root 7 คูณ 7 ส่วนอะไรคะ ส่วน 11 คูณ 11 มีค่าเท่ากันกับลบ
ก็เขาลืมเซ็น
7 ส่วน 11 เป็นแบบนี้นะคะ ตัวอย่างมีแค่นี้ มีใครสงสัยตัวอย่างไหมคะ สงสัยตัวอย่างในข้อไหนมีไหม
วันนี้มีการบ้านไหมคะ
<laughs> ว่ามีการบ้านไหมคะ ถ้าอย่างนั้นการบ้านของวันนี้คือคุณครูจะให้นักเรียนคัดลอกเนื้อหาการเรียนออนไลน์ของวันนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวเราจะเรียนบ่อยๆเนาะ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้เรียนเนื้อหา พูดผิด ให้ทำการคัดลอกเนื้อหาการเรียนออนไลน์ของวันนี้นะคะ ลงสมุดแล้วส่งใน Google Classroom เนาะ เดี๋ยวคุณครูเซฟเป็นไฟล์รูปภาพไว้ให้นะคะ เดี๋ยวส่งเข้าไปใน LINE โอเคค่ะ มีใครสงสัยตรงไหนอีกไหม 1 2
ค่ะเช็คชื่อยังคะ
3 ยังค่ะ ยังไม่ได้เช็คชื่อเลย คุณครูจะได้ stop sharing ค่ะ
อ๋อ
โอเคนะ โอเค คุณครู stop sharing แล้วนะคะ คุณครูดูก่อน โอเค
อาจารย์คะหนูถามเลยค่ะ อันนี้มันเอาไว้เพื่ออะไรคะไอเรียน
ค่ะ
square root อะค่ะ
square root ตัวนี้จะเอาไปใช้ ตอนเรียนบทที่2ค่ะ บทที่2เพราะว่าเป็นการถอดค่ารากของพีทาโกรัส
แล้วเราเรียนพีทาโกรัสไปทำไมล่ะคะ
พีทาโกรัสเพื่อไปใช้ในการ หา เขาเรียกว่าอะไร เพื่อให้มันมีความสัมพันธ์กับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ไม่ใช่สิ สามเหลี่ยมมุมฉาก รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครู ถ่ายรูปแล้วเช็คชื่อนะคะ อ่านส่งรูปเช็คชื่อ
อันนี้ไม่มีใครแจ้งลาเลย
ส่งรูปเช็คชื่อก่อน อ่ะมีรายชื่อดังนี้นะคะ นอกเหนือจากนี้คุณครูถือว่าเช็คขาดนะคะ อ่ะหรือใครจะกักตัวเพราะโควิดก็บอกคุณครูทีหลังอีกรอบหนึ่งละกันอ่ะทีนี้มีสงสัยเกี่ยวกับการเรียนการสอนวันนี้คิดว่ามีแน่ๆนะคะ เพราะว่ารากที่2เราเพิ่งเคยเรียนครั้งแรกนะคะในชีวิตเลย เพราะจะมาเรียนตอนม.2 ประถมก็ไม่เคยเรียนนะคะ แต่เราต้องเข้าใจว่ารากที่2มีอยู่2ค่า ค่าที่เป็นบวกกับค่าที่เป็นลบนะคะ2ค่าเท่านั้น บวกกับลบนะคะ บวกกับลบ มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีจำนวนที่เป็นเฉพาะเจาะจงของค่านั้นๆ โอเคค่ะ ยังคุณครูยังคงสอนในค่ารากที่2อยู่นะคะ ในสัปดาห์หน้ายังไม่ได้ไปรากที่3นะคะ เอารากที่2ให้รอดก่อน โอเคนะคะ มีใครสงสัยตรงไหนอีกไหม
อาจารย์อย่าลืมโพสต์งานนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวส่งรูปภาพไฟล์นี้ให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ
อาจารย์คะ
ค่ะ
กันกนิกาฝากลาค่ะ
กันนิกาฝากลา ลาเพราะอะไร
ใจเย็นนะแม่นะ
เพื่อนบอกว่าเพื่อนไปอยุธยาค่ะ
โอ้ ฝากลา แต่กันนิกาก็สามารถส่งงาน ได้อะเนาะ ส่งงาน
ค่ะ
โอเค โอเคค่ะ งั้นไว้เจอกันชั่วโมงหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ